ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าน้องพีส่งชื่อเรื่องมาเป็นเหตุการณ์สั้นๆ2เรื่องใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นประสบการณ์ของเราเลย
ไม่ใช่ของผมครับ ของรุ่นพี่ที่บ้านแต่ก็คือ
เออ
ก็เปรียบเหมือนแบบว่าญาติกันห่างๆนะครับ
โอเค
กินนอนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กยันโตเลยครับ
ได้งั้นอ่ะ
ครับผม
สองเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวน้องพีเล่าให้พี่ฟังนะฮะเชิญเลยครับ
โอเคครับ เข้าเรื่องแรกเลยนะครับ
ครับ
ผมขอเรียกว่าเป็นเรื่องของพี่หนึ่งแล้วกันครับ
อืม
พี่หนึ่งสมัยตอนเขาอายุประมาณ20 กว่าปีครับเขาก็ ใช้ชีวิตวัยรุ่นเหมือนเดิมเลยก็มีแฟนสาวและพี่หนึ่งเป็นคนที่ หน้าตาดีรูปหล่อสูงขาว
อืม
คือแบบตี๋ๆอะครับ ผู้หญิงเนี่ยจะชอบ เยอะและพี่หนึ่งบุคลิกเขาเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดี พร้อมกับ การพูดคำจาเขาอะหวานครับการหยอกล้อผู้หญิงคือแบบ ผู้หญิงเห็นแล้วผู้หญิงก็จะมักจะชอบครับ พี่หนึ่งก็มีแฟนอยู่คนหนึ่งครับวิ่งคบกันได้ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ เหมือนเดิมครับเวลาส่วนมากผู้ชายหน้าตาดีเขาก็จะไม่ค่อยรู้จักพอเท่าไหร่อันนี้คือในเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
พอเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มแบบว่าเบื่อหน่ายเบื่อคือเพราะเขาเป็นคนหน้าตาดีครับเขาก็จะมีผู้หญิงมารุมล้อมมาจีบเขาก็จะไปหยอกผู้หญิงแบบนิสัยผู้ชายแบบเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หมาหยอกไก่
ใช่ครับหยอกไปเรื่อยๆถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าหยอกล้อเล่น
อืมอืม เออ ครับ
friendly สร้างความสนุกสนานกัน
อืม
แต่แฟนพี่หนึ่งเนี่ยครับเขาเกิดตั้งท้องประมาณ 4 ถึง 5 เดือนได้ครับที่พี่หนึ่งเล่าให้ผมฟังแล้วก็เกิดอาการเครียดนะครับเพราะว่า แฟนของเขาก็หน้าตาดีแต่พี่หนึ่งเขาเป็นคนเจ้าชู้
อืม
กลับกันกับแฟนเขาเลยครับแฟนเขาเป็นคนที่รักเดียวซื่อสัตย์ในเรื่องของความรักครับ
ครับ
พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็เวลาที่ท้อง 4-5 เดือนเนี่ยนะครับ พี่หนึ่งก็ เริ่มแบบ นอกใจครับนอกลู่นอกทางคือว่าแรกๆก็กลับบ้านอยู่ด้วยกันแทบทุกเวลาเลยแต่พอหลังๆนี้
อืม
เริ่มแบบว่าเขาไม่ค่อยเข้าบ้านเข้าช่องแล้ว บางทีบอกว่ายังไม่เลิกงานแต่แฟนเขาก็แอบไปรู้มาว่าพี่หนึ่งเลิกงานแล้วแต่แค่ยังไม่เข้าบ้าน
ครับ
เวลาโดนจับได้ก็คือว่าถ้าไม่คาหนังคาเขาคือพี่หนึ่งเขาเถียงขาดใจครับ
ไม่ยอมรับ
ถ้าใช่ครับไม่เห็นกับตานี่คือพี่หนึ่งก็
อืม
ไม่มีหลักฐานอะไรมาคือพี่หนึ่งเขาก็ เข้าหูซ้ายออกหูขวาคือก็ไม่ยอมรับครับ
อืม
เสร็จแฟนของพี่หนึ่งเนี่ย ผมขอเรียกเขาว่าพี่พลอยนะครับ
ครับ
พี่พลอยก็เกิดแบบน้อยใจครับด้วยตั้งครรภ์ด้วยบวกกับเครียดแบบไม่รู้จะทำไงอยู่บ้านก็อยู่คนเดียวอยู่กับลูกในท้องแต่คือว่าพี่หนึ่งก็ไม่ทำหน้าที่แฟนที่ดีเลย ไม่ดูแลไม่เอาใจใส่เหมือนแรกๆพอเวลาผ่านไปนี่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือว่าพี่พลอยครับ
อืม
เขาผูกคอตายที่ในห้องของพี่หนึ่ง
โอ้ย ทั้งที่ตั้งท้องอยู่อะนะ
ใช่ครับ ตั้งท้องอยู่เลยตอนนั้นท้องเขาก็เริ่มออกแล้วครับที่พี่หนึ่งบอก พี่หนึ่งก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรแต่คนที่รู้เรื่องคนแรกก็คือข้างบ้านครับเพราะพี่หนึ่งไม่กลับบ้านเป็นอาทิตย์
เออ ครับ อืม
แล้วพี่พลอยก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาพี่หนึ่งเขาเลยแบบว่าเอ้ยแฟนไม่ตามเว้ยโอ้โหมีเวลาเที่ยวสนุกเลย
เออเออ
ทำงานเลิกงานปุ๊บก็ไปหาเพื่อนไปหยอกล้อผู้หญิงไปหาชู้สาวของเขาเขาก็แบบว่าดีใจครับเหมือนว่าแฟนเขาไม่ตามคงไม่ว่าอะไรคงเข้าใจทั้งที่ปกติอะ
ครับ
ไม่เกินแบบว่ากลับบ้านช้าไม่เกินประมาณดึกอะครับไม่กลับวันเดียวคือพี่พลอยก็โทรตามจิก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 พี่หนึ่งอยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้กลับกลายว่าพี่พลอยไม่โทรไม่ถามทำอะไรกินข้าวยังไม่เคยถามไม่ถามไถ่เลยครับ พี่หนึ่งเขาว่าแทนที่จะเป็นห่วงแฟนเพราะว่าแฟนตั้งครรภ์อยู่กลับกลายเป็นว่าดีใจครับ
อืม
เขาก็ได้สเต็ปเดิมก็หยอกล้อไปแล้วข้างบ้านเนี่ยครับที่เขารู้เพราะว่า มันมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาครับเพราะบ้านหลังคาคานไม้จะเกือบติดกันเลยครับคือเปิดหน้าต่างออกมาคือเห็นบ้านของพี่หนึ่งกับพี่พลอยที่อยู่ด้วยกันเลยครับ
อืม ครับ อืม
พอเขาได้กลิ่นบ่อยๆกลิ่นบ่อยๆแล้วด้วยความที่แบบว่า บ้านพี่หนึ่งเขาจะเลี้ยงหมาพันหนึ่งครับเลี้ยงร็อตไวเลอร์ไว้หนึ่งตัว
ครับ
เขาก็จะเห็นหมาหอนแบบผิดปกติครับซึ่งปกติหมามันก็จะหอนเวลากลางคืนอยู่แล้วแต่ทีนี้มันหอนแบบหอนเหมือนหอนพร่ำเพรื่อหอนไม่เลิกหอนแล้วหอนอีกอย่างเงี้ยครับ
อืม เหมือนเห็นอะไร
พอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ข้างบ้านเขาเดินผ่านเขาก็เห็นแบบ
เออ
มันแปลกๆครับเพราะปกติพี่พลอยเขาจะต้องเดินออกมาล้างจานหรืออย่างน้อยก็ออกมานั่งหน้าบ้าน พี่พลอยก็ไม่และทีนี้กลิ่นเริ่มมาแรงครับ
อืมอืม
กลิ่นมันเริ่มแบบโอ้โหจาก ออกมานอกบ้านได้กลิ่นเข้าบ้านไม่ได้กลิ่นก็เริ่มกลายเป็นเหมือนเข้าไปบ้านป้าข้างบ้านนะครับ พอเข้าไปเนี้ย ป้าข้างบ้านเขาก็โทรหาพี่หนึ่งครับ แต่โทรนี่ไม่โทรโดยตรงนะครับโทรคือติดต่อไปหาพ่อแม่ของพี่หนึ่ง ถามพี่หนึ่งว่าทำไมไม่กลับมาดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยบ้านมันแปลกๆมีกลิ่นเน่ามาไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร พี่หนึ่งก็ได้กลับเดินทางกลับมาแต่ระหว่างนั้นนะครับ ป้าเขาอ่ะเห็นพี่พลอยเดินออกมาจากห้อง
อืม
เห็นพี่พลอยเดินออกมาแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปตากไว้บนราวชั้นสองบ้านเขาลืมบอกบ้านเขาเป็นสองชั้นนะครับข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้
อืม ครับ
เขาก็เดินขึ้นบันไดไปตากปกติป้าเขาเลยแบบว่าโอ๊ยโล่งใจสงสัยมันคงเป็นกลิ่นสัตว์ตายแน่หรือตัวอะไรหรือว่าขยะอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเน่าเหม็น
อืมๆ ครับ
แต่มันเน่าแบบกลิ่นแรงมากครับ พอพี่หนึ่งมาเนี่ย พี่หนึ่งก็ถามว่าป้าโทรเรียกผมทำไมเนี่ยบ้านผมว่ามันมีคนอยู่อยู่แล้วก็เหมือนแบบว่าเกิดอาการโมโหใส่ป้าเขาอะครับ ด้วยความว่าป้าเขาหวังดีแต่พี่หนึ่งคือแบบว่าก็อย่างที่เกริ่นไปรอบแรกคือเขากำลังสนุกอยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ชู้สาวคนใหม่ของเขาอะครับ
อืม
เป็นเหมือนแบบว่าแรกๆเป็นหวานโหติดผู้หญิงคนนั้นเลยครับ แต่เขาก็ยืนเถียงกันสักพักป้าเขาว่าเงียบแล้วก็เดินเข้าบ้านไป พี่หนึ่งก็เดินเข้าไปในบ้านครับพอเดินเข้าไปไม่ถึง ไม่ประมาณใช้เวลาไม่นานมากครับ พอเปิดเข้าห้องไปป้าเขาก็เดินเข้าบ้านไปแล้วครับ
อืม
เขาได้ยินเสียงพี่หนึ่งตะโกนแบบร้องเสียงหลงแบบว่าอ้าแบบ ร้องแบบเสียงหลงแบบไม่เป็นผู้ไม่เป็นคนเลยครับ
เออๆ
ป้าเขารีบวิ่งออกมาดู เสร็จเขาก็ถามว่าเป็นไรเป็นไรแต่ป้าเขาไม่สามารถเดินเข้าไปได้เพราะว่าหมาร็อตไวเลอร์เนี่ยมันดุอยู่แล้วครับ
เออๆ ครับ
มันดุมากๆเลย เสร็จพี่หนึ่งเขาก็พูดไม่เป็นภาษาแบบว่านู่นนี่นู่นนี่นู่นนั่นนะครับจนแบบว่าญาติของพี่หนึ่งกลับมาเขาเข้าบ้านได้เพราะว่าเขาจะคุ้นชินกับร็อตไวเลอร์ตัวนี้เขาก็จะถอดโซ่แล้วเอาร็อตไวเลอร์เข้าไปอีกห้องหนึ่งไปขังไว้ในห้องนั้น
อืมๆ ครับ
และคนทีนี้คนก็เริ่มเดินเข้าไปดูว่าพี่หนึ่งเป็นอะไร พบ เห็น เป็นแบบว่า พี่พลอยแขวนคอครับ
อื้อฮือ
และ ด้วยอาการที่เขาน่าจะตายมาหลายวันแล้วครับ
โอ้
มันรัดจนแบบว่าม่วงเป๊ะและตัวพี่พลอยอ่ะพี่พลอยจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่ตั้งแต่ตั้งครรภ์เขาก็จะมีอะไรนะมีน้ำมีนวลก็อวบนิดหน่อย
โอ้โฮ ครับ อืมๆ
แต่แค่ตรงท้องแต่หุ่นลักษณะเตี้ยเหมือนเดิมไม่สูงมากขาวสวยเหมือนเดิมแต่กลายเป็นเหมือนผิดรูปผิดร่างเลยครับบว้มป่งอย่างกับคนอ้วนเลยครับ
โอ เออ
พอญาติเขามาเห็นนี้เขาก็ได้จัดแจงเรื่องงานศพ พอจัดแจงเสร็จ ปรากฏว่า เขาก็ต้องผ่าเอาลูกออกมาครับ
อืมใช่
ผ่าออกมาแล้วเอาเด็กไปฝังหรืออะไรก็อย่างที่พี่หนึ่งเล่าให้ผมฟังนะครับ พี่หนึ่งก็เหมือนเดิมรู้สึกสำนึกผิด แต่ก็สำนึกผิดแบบไม่จริงครับเพราะว่าเขาก็ยังไปหยอกล้อกับชู้ทีนี้เขาก็เหมือนคิดเขาบอกผมนะครับเขาเหมือนคิดว่าอุ้ยเหมือนแบบ แทนที่จะแบบเสียใจร้องห่มร้องไห้ลูกก็เสียเมียก็เสียกลับกลายเป็นเหมือนว่า
อืม ครับ
ไปหาผู้หญิงคนนั้นได้เต็มที่พาผู้หญิงคนนั้นมานอนบ้าน
โอ้โฮ เฮ้ย
จากพาผู้หญิงมานอนบ้านทีนี้ก็เริ่มเอาเพื่อนเข้ามามั่วสุมกันอยู่ในบ้านแล้วครับ
บ้านหลังเนี้ยนะ
บ้านหลังที่พี่พลอยผูกคอครับ
โอ้โฮเฮ้ย
หลังนี้เลยครับ
ใจ
ใจแบบสุดยอด
ทำด้วยอะไรวะ
ด้วยความที่ ป้าข้างบ้านก็เห็นแล้วเขาอนาถใจอะครับ อนาถแบบไม่รู้เขาจะพูดยังไงเมียเพิ่งตายไม่ถึงเดือนยังเอาง่ายไม่ครบ100
อืม
วันเมียเลยเล่นพาผู้หญิงเข้าบ้านมาเลยพาเพื่อนมามั่วสุมจากที่ไม่ค่อยพาเพื่อนมาบ้านก็พากันมามั่วสุมกินเหล้าเมายากันแบบปกติแบบว่าเฮฮาชีวิตวัยรุ่นเลย
ครับ โอ้โฮ
และมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยครับเพื่อนเพื่อนพี่หนึ่ง ก็กลับไป และก็มีผู้หญิงคนนี้ครับผมขอเรียกว่าพี่จุ๊บนะครับก็คือชู้ที่พี่หนึ่งไปมีอะไรแบบว่าติดต่อความสัมพันธ์อะไรกันอย่างเงี้ยที่หยอกล้อพามาบ้านนะครับ
อืมๆ
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพี่จุ๊บเขาก็ถามพี่หนึ่งว่า พี่หนึ่ง คนในรูปเนี้ยคือใครอ่ะ
อืม
พี่หนึ่งก็บอกลักษณะคือมันไม่ใช่รูปมรณภาพชะตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันคือรูปที่พี่หนึ่งถ่ายไว้บนบ้านแต่คือว่าเป็นรูปเหมือน โพลารอยด์อย่างเงี้ยครับแล้วก็มาใส่กรอบห้อยห้อยเรียงเรียงเรียงกัน
อืม
เสร็จซึ่งพี่จุ๊บเนี่ย แปลกอย่างหนึ่งคือว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เมียพี่หนึ่ง ตายหรือเสียชีวิตเลยครับ
เออ
เขาก็ถามว่าพี่หนึ่งคนนี้ใครอ่ะพี่หนึ่งเขาแบบด้วยความที่ ไม่รู้จะพูดยังไงเขาก็ถามพี่จุ๊บไปว่าทำไมล่ะจุ๊บ พี่จุ๊บก็ถามจริงพี่มีอะไรกับเขาในคนนี้มันทำไมถ่ายรูปดูสนิทสนิทจังอ่ะ
อืม ครับ
เขาก็บอกว่าแฟนเก่าพี่เองแต่ยังไม่สิ้นคำที่ว่าพี่หนึ่งจะพูดว่าเสียไปแล้วพี่จุ๊บก็พูดขึ้นตัดหน้าขึ้นมาก่อนเนี่ยหนูเห็นเขายืนอยู่หน้าตึกเนี่ย
อืม อุ๊ย
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นตึกร้างครับเป็นตึกร้างแต่ก็ห่างกันเยอะอยู่ครับเป็นตึกร้างใหญ่ๆเลยครับ
เออ
เนี่ยพี่หนูเห็นเขายืนตึกร้างใส่ชุดสีแดงเนี่ย เท่านั้นแหละครับพี่หนึ่งไม่พูดล่ำทำเพลงวิ่งกระจายแบบว่า
อืม
เสียงหลงเหมือนคราวแรกเลยครับแต่คราวนี้เพิ่มหนักไปกว่าเดิมคือพี่หนึ่งเหมือน สติเขาอ่ะหลุดไปสักพักหนึ่งครับเหมือน
เออๆ
เป็นคนบ้าเลยครับเป็นพวกจิตเวชอ่ะใช้เวลารักษาก็
อืม
ประมาณ2 ปีกว่าเขาจะมาเหมือนเดิมครับเขาเหมือนแบบว่าคนแบบว่าผิดรูปผิดร่างคือ สติเมายาไว้ผมยาวจากคนดูหล่อกลายเป็นโทรมเลยครับ
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
ประมาณนี้ครับพี่
โอ้นี่
ต่อไป
เออๆเดี๋ยวแป๊บนี่ขนาดตัวเองไม่ได้เจอเองนะ
นะครับ ใช่ครับ
โอ้โฮแฟนใหม่เป็นคนเจอยังช็อกขนาดเนี้ย
ใช่ครับ
อืมครับโอเคแล้วมันก็ไม่น่าสมควรที่ไปทำอะไรแบบนั้นด้วยแฟนตัวเองตายยังไม่ครบ100วันเลยอะพาแฟนใหม่เข้าบ้านแล้วอะ
โอ้
อันนี้ก็เกิน
อนาถมากเขามาเล่าให้ผมฟังอะทั้งน้ำตาเลยนะครับพี่เป้เขาเล่าแล้วแบบว่า ปัจจุบันนี้เขาก็มีครอบครัวใหม่ไปแล้วครับจากกลายเป็น
อืม
หน้าตาดีเหมือนเดิมแล้วครับกลับมาสดใสแต่เรื่องเจ้าชู้เขาเหมือนแบบว่า เหมือนมันเป็นปมฝังใจเขาไปเลยครับเขาไม่คิดแบบนอกใจกลายเป็นคนทำงานหาเลี้ยงครอบครัวปกติเลยครับ
อื มๆ โอ้โฮ เหมือนเป็นตราบาปแล้วก็พอเกิดเรื่องนี้ก็สำนึกได้ ก็ยังดีนะ
ใช่ครับพี่
ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีว่าเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นปุ๊บก็ยังทำให้คนที่ ที่เคยต้องใช้คำว่าโอ้โฮแบบ ไม่ดีอะเออยังเปลี่ยนใจกลับใจมาเป็น เป็นพ่อบ้านที่ดีอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เนาะก็ยังมีดีบ้าง
ใช่ครับ
เอออ่ะเรื่องที่สองครับ
เรื่องที่สองอันนี้ผมขอเรียกว่าชื่อเรื่องตาดำสับถ่านนะครับ
เรื่องอะไรนะ
ตาดำสับถ่านครับ
ตาดำสับทานอ๋อสับทานทานตาดำสับทาน
ถ่าน ครับ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวมาลองฟังกันว่าสับถ่านคืออะไร
เออเออ
ตาดำเนี่ยจะมีภรรยาของเขาชื่อยายศรี ยายศรีเขาจะขายหมูนะครับขายหมูอยู่ในซอยบ้านผมเลย
อืม
ตาดำกับยายศรีเนี่ยซึ่งตัวผมอ่ะเคยเห็นตาดำแค่ไม่กี่รอบแต่เรื่องนี้ก็คือยายศรีมาเล่าให้ฟังและก็ด้วยความที่ผมไปเจอกับพี่ๆผมจะจากมาเลย
อืมอืม
ตาดำเป็นเหมือนโรคมะเร็งและหลายๆโรคครับ ตาดำก็ต้องเข้าการรักษาเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำตอนนั้นผมประมาณอายุ 8-9 ขวบครับที่จำความได้ครับที่แบบว่ารู้เรื่องตาดำ
ครับ
ยายศรีก็บอกว่าตาดำอ่ะ ไม่ไหวแต่ผมอ่ะด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่เข้าใจว่าไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสนิทกับพี่พุทธ
อืม
พี่พุทธนี่คือรุ่นพี่ผมที่โตผมประมาณ 3-4 ปี พอเวลาผ่านไปตาดำก็เข้ารับการรักษาอยู่ครับแต่ตาดำอ่ะเหมือนแบบทรมานมากแล้วเหมือนทนไม่ไหวขอให้ยายศรีเอากลับไปตายที่บ้าน
อืม
แต่ด้วยความที่ยายศรีเขาแบบว่าไม่อยากให้ผัวเขาตายครับเขาก็อยากให้แบบว่ารักษาหายแบบให้ตาดำทนอยู่ต่ออีกนิดนึงเถอะมันต้องมีปาฏิหาริย์ทำให้เราได้หายบ้าง
อืม ครับ
ตาดำก็ถูกผ่าตรงนี้ผ่าตรงนู้น ผ่าแบบผ่าหลายส่วนของร่างกายครับ
เออเออ
และตาดำก็พูดกับยายศรีประมาณว่าพากลับบ้านได้ไหมนี่คือครั้งที่สองที่เขาพูด
ครับ
ยายศรีก็บอกทนหน่อยเถอะพี่ดำเดี๋ยวเราก็ได้กลับไปอยู่ด้วยกันแล้วทนหน่อยนะทนแค่นิดเดียวเอง
อืม
ตาดำเขาแบบน้ำตาไหลอะครับที่ยายศรีเล่าให้ฟังครับแล้วผ่านไปไม่กี่วัน ตาดำก็เสียครับ
อืม
ด้วยความที่เขาทรมานจากบาดแผลที่แบบว่าผ่าการรักษาเขาเป็นไม่ใช่แค่มะเร็งอย่างเดียวนะครับเขาเป็นหลายโรคมากๆเลยครับ
เออ
และตาดำเขาปกติเขาเหมือนเป็นคนขี้โรคอยู่แล้วด้วยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ
ครับ
พอ งานศพตาดำเขาได้เอาไปจัดที่ต่างจังหวัดแต่นี่คือพวกผมไม่ได้ไปเลยนะครับ ป้าศรีก็มาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เผาอ่ะ บ้านเขาอ่ะเผาแบบไม่ได้เผาในเมรุหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบ้านเขากันดารมากครับเหมือนเป็นเชิงตะกอนแบบว่าสมัยก่อนที่เผาศพไม่มีเมรุเลยครับ
อืม อืมอืมอืมครับ
แค่ตั้งแบบเผา และระหว่างนั้นอ่ะที่สวดเสร็จใช่ไหมครับเอาตาดำขึ้นไปเอาลงตาดำขึ้นไปตั้ง
เออ
เผาอยู่ยายศรีก็ไปยืนดูด้วยความที่แบบว่านึกในใจว่าเคยอยู่กินด้วยกันมานาน แบบไม่คิดว่า
เออ
ตาดำจะจากไปก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ยายศรีก็บอกว่าทำใจได้ไหมก็ทำใจไม่ได้แต่ก็ต้องทำใจยอมรับความจริง
ครับ
เวลาผ่านไปเนี่ยระหว่างที่เผาอยู่ครับ โลงมันก็เริ่มไหม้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 เยสีบอกครับแล้วก็เขามีมาตรฝังที่เขารัดไว้อยู่แล้วครับแล้วเขาต้องเยสีบอกว่าตัดก่อนหรืออะไรครับพอระหว่างเผาอะศพจะดำเด้งขึ้นมา
อืม อืม
แล้วฝาโลงที่มันปิดอยู่ครับมันต้อง
อุ๊ย เออ
ตอกตะปูไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับปกติอันนี้มันเด้งตุ้งมาฝาโลงเนี่ยมันมีเศษแบบว่าไฟไหม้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 แล้วศพตะดำเขาเด้งขึ้นมาเหมือนเส้นมันยึดนะครับ
เออ เออ ครับ
แต่ด้วยความที่ทุกคนตกใจมันไม่น่าจะแรงอะไรขนาดนั้น
อืม
ยายศรีก็แบบกรี๊ดกราดคนก็กรี๊ดกราดกันทั้งงานเลย
ครับ
แต่ก็มีสัปเหร่อเขาบอกว่าเส้นยึดไม่มีอะไรหรอกเขาก็เลยแบบว่าเหมือนแบบว่าปลอบใจนะครับเขาก็โล่งใจโอเค
อืม
จบจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ยายศรีก็ได้กลับมาขายหมูอยู่ที่ในซอยบ้านผมเหมือนเดิมครับ
ครับ
ระหว่างที่ยายศรีขายหมูนะครับ พวกผมก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านเยศรีเลย
เออ
ไม่ใช่ร้านนะครับขออภัยครับยายศรีก็จะเข็น รถเข็นขายหมูเหมือนแบบว่าหมูปิ้งไหมจ้าหมูปิ้งเข็นไปตามซอยต่างๆครับ
อาๆๆ
ผมก็จะอยู่ฝั่งร้านค้าตรงข้ามกันเลยครับเพราะยายผมเปิดร้านค้าอยู่พวกพี่ผมก็จะมานอนด้วยมานอนเล่นอยู่ร้านค้ากับผมเป็นประจำเพราะยายจะไปนอนบ้านนึงเวลาปิดร้านค้าครับ
ครับ
วันนั้นน่ะ เราก็ได้แอบเข้าไปเล่นดัมมี่ครับ
อืม
แบบพวกเขาเล่นนะครับผมไม่เล่นผมจะเล่นเป็นแค่ป๊อกเน่งครับมันเพราะการพนันมันไม่ดีคือเล่นแบบไม่กินตังค์นะครับคือดีดมะกอกตามภาษาเด็กกันนะครับ
เออๆ เออ ครับ
ยายศรีด้วยความที่เหงาแกอยู่คนเดียวแกก็ให้พวกพี่พุทธพวกผมเนี่ยเข้ามาเล่น พี่พุทธก็จะชอบแบบว่าเฮ้ยจะดำมาเว้ยจะดำมาเว้ยพวกผมก็จะแบบว่า
<chuckles> เออ
ด่ากันคือแบบว่าเฮฮาสนุกสนุกครับ
ครับ
อยู่ดีอ่ะ ไฟมันปิดปิดเปิดเปิดไฟปิดปิดเปิดเปิด
อืม
ปิดปิดเปิดเปิดในที่นี้คือไม่ใช่ไฟตกหรือไฟดับนะครับ
ครับ
แต่เป็นเสียงคนกดสวิตช์ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบปิดเปิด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 อย่างเงี้ยครับ
อุ๊ยๆ เออ เออๆ
วงไพ่นะครับอย่าว่าแต่วงไพ่เลยครับไพ่กระจายไปทางไหนเรายังไม่รู้เลยเราวิ่งก่อนครับออกก่อนเลย
อืม อุ๊ยเออ เออไปก่อนไปก่อน
ให้ไวที่สุด
ครับ
ยายศรีนะครับเป็นเจ้าของบ้านยังไม่กล้านอนบ้านตัวเองเลยครับ
อือฮึ
ออกมานั่งคุยกับผม
อืม
ระหว่างนั้นน่ะพวกผมก็มานอนบ้านที่ร้านค้าเลยครับมีผมพี่พุทธและก็พี่ๆอีกหลายคนมานอนรวมกันครับ
ครับ อืม
คืนนั้นน่ะตาดำเขาเป็นคนที่ชอบกินกาแฟครับแต่บ้านตาดำนี่จะไม่ใช้เตาแก๊สนะครับด้วยความที่เขาขายหมูปิ้งก็คือเขาจะใช้มี
เตาถ่านเออ
ถ่านแล้วก็มีเตาใช่ไหมครับ
ครับ
และถ่านบางอันน่ะมันมาก้อนใหญ่ครับ
อา
แกก็จะมาช่วยยายศรีสับประจำแต่หลังจากที่แกตายอ่ะยายศรีก็หยุดขายไปพักหนึ่งด้วยความที่ว่ายังแบบทำใจไม่ได้เหมือนไม่มีอารมณ์จะขายอะครับ
เออ
วันนั้นนอนอยู่กลางดึกยายศรีไปบ้านพี่ชายคนหนึ่งที่ต่างจังหวัดครับวันนั้นอ่ะ
ครับ
มันนอนอยู่พวกผมก็นอนอยู่เนี่ยครับเยื้องๆกับบ้านตาดำอยู่ดีได้ยินเสียงป๊อก
เออ
ป๊อก
เออ
ป๊อก ป๊อกแบบป๊อกหลายทีเลยครับแบบ
ครับ
เหมือนคนนั่งตับถ่านนะครับ แต่ตอนนั้นอะตัวผมว่าไม่รู้ว่าคือเสียงแบบว่าไอ้ตาดำชอบตับถ่านหรืออะไรแต่มีพี่พุทธเนี่ยที่รู้พี่พุทธเขาก็กระซิบก่อนเลยครับว่าเฮ้ย
อืม
ว่าตาดำแน่เลย
อืม
ผมก็แบบเดิมครับด้วยความที่ตอนเด็กผมเป็นคนปากพล่อยด้วยครับบอกพี่พี่ก็โกหกผมไปเรื่อยอ่ะจะมาแกล้งทำไมให้ตะกลัวผีกันเดี๋ยวเขามาจริงๆก็ร้องไม่ออกหรอก
ครับ เออ
พี่พุทธเขาก็เงียบไปสักพักเสียงสับถ่านเนี่ยมันก็ยังอยู่ครับ แต่พอสิ้นสุดเสียงสับถ่านครับ
ครับ
มีเสียงเหมือน ช้อนอ่ะไปกระทบกับแก้วครับ เหมือนกุ้งกิ้ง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 เหมือนเราคนน้ำครับ
เออ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเท่านั้นแหละครับ พี่พุทธเนี่ยคุมโปงเลยพอคุมโปงแล้วผมก็คุมโปงเลย แต่พอเวลาผ่านไปไม่เกินประมาณ10 นาทีครับ มีเสียงเดินผ่าน
อืม
เสียงก้าวเท้าเดินผ่านเพราะหน้าร้านของผมจะไม่ใช่เป็นประตูบ้านปิดนะครับแต่จะเป็นประตูลูกกรงที่มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับแล้วต้องล็อกของกุญแจปิดครับ
เออเออ ครับ
นั่นแหละครับ พี่พุทธอะคุมโปงแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับ เขามองไปอ่ะเขาเห็นตีนดำๆอะครับ
เออ
ตีนคนเหมือนถอดรองเท้าอ่ะเดินมาเขาก็คุมโปงเลยแล้วเขาก็แบบว่า ร้องเสียงหลงเขาบอกพุทธกูเห็นใครรู้ถอดรองเท้าเดิน
อืม เออ
พี่พุทธบอกตาดำแน่เลยตาดำแน่เลยเขาก็คุมโปงนอน
อุ๊ย เออ ครับ
อยู่ๆผมมันหลับไปตอนไหนไม่รู้ครับเหมือนแบบภาพตัดแบบว่าเราชิ่งหลับไปก่อนครับ
อืม อืม
พอตื่นมาเขาถึงเล่าให้ฟังว่าตาดำอ่ะแกเป็นคนชอบเดินถอดรองเท้า
อืม
เสียงสับถ่านเนี่ยคือปกติแล้วตาดำอ่ะจะตื่นมาสับถ่านไว้ให้ยายศรีไปขายหมู
ครับ
ส่วนเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะตาดำเป็นคนชอบดื่มกาแฟจะเป็นคนกินกาแฟจัดมากครับ
เออ
กินแบบวันละหลายแก้วครับแกก็จะมาต้ม สับถ่านแล้วก็จะมาจุดเตาถ่านต้มกินเนี่ยครับ
เออเออ
ครับเรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่
โอ้โหเฮ้ย พี่เดี๋ยวพี่ถามพี่นิดนึง
ได้ครับ
พี่พี่เรียบเรียงหรือว่ามันเรื่องนี้มันอยู่ในสมองของพี่เลยอะ
เรื่องนี้มันอยู่ในสมองครับพี่
โอ้โหเล่า
เรื่องแรกแต่เรียบเรียงครับ
เออเออ
เรื่องแต่เรื่องที่สองอ่ะคือว่าผมได้เข้าไปเจอในเหตุการณ์ด้วยแต่ระหว่างที่เขาเสียชีวิตหรือเขาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยผมไม่อยู่นะครับผมจะไม่อยู่ช็อตที่ว่าเข้าไปเล่นไพ่กันในบ้านเขาแล้วก็เจอปิดเปิดไฟแล้วก็มาแอบนอนอยู่ในร้านค้านอนร้านค้าของยายผมอะครับ
อืม เออเออ ครับ
ก็เลยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยมันคือมันจำอะครับ เป็นแบบว่าไม่ได้เจอจะๆแต่ก็คือได้ยินเสียงแบบว่าตามสเปคที่บอกเลยว่าตาดำชอบอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้ ครับเออแล้ว ที่พี่ถามก็คือว่าเห็นเอ้ยพีเล่าได้เป็นช็อตๆเหมือนกับมันดึงพี่กลับไปอยู่เหตุการณ์วันนั้นจริงๆอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออเออเล่ามันว่ะ <laughs> จริง
ผมยังคิดไม่ใจเลยผมกลัวว่าถ้าผมเนี่ยผมกลัวตอนนี้ว่าผมเล่าอ่ะ
อืม
แบบตื่นเต้นแบบว่าตื่นเต้นกว่าครั้งแรกครับผมกลัวว่าเล่าตะกุกตะกักแบบว่าเหมือนเรื่องมันไม่ประดิษฐ์ประต่อกันนะครับผมก็กลัวมากเลยแบบว่า
เออ อืม อืม
เราแต่ดีที่เรื่องที่สองเนี่ยมันฝังอยู่ในสมองเราแล้วครับแต่เรื่องแรกเนี่ยคือเราก็อยู่กับพี่คนที่เขากระทำผิดมาครับกระทำผิดในเรื่องของแฟนเขาอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ เออ เออเออครับมันมากฮะน้องพี เออ
ครับ
เรามันเลยอะได้อารมณ์แล้วก็ใส่เรียกว่าใส่อารมณ์ใส่ feeling ในการเล่าอะเออแจ๋วมากนะครับ
ผม
อืมอืม อาจจะมีเสียงตอนนี้เสียงฝนหยุดไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ
แต่ที่ผมตกต่อแล้วครับตอนนี้ตกหนัก
เอาเลย <laughs> ซินุ
แต่ผมเลยมานั่งอยู่ในรถตู้ครับมันเสียงครับคึกๆดีครับ
เออ ครับนะฮะโอ้โหเรื่องนี้ต้องเรียกว่าตาดำสับถ่านยีสีขายหมู
ครับผม
เออนะครับคือเรื่องเนี้ยพี่เรื่องแบบเนี้ยพี่ก็เคยได้ยินได้ฟังมาพี่ต้องบอกก่อนว่าการกระทำของคนบางคนในหมู่บ้านหรือว่าคนข้างบ้านของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
การสับถ่านอย่างที่น้องพีเล่ามาแต่ของพี่จะเป็นลุงคนนึงนั่งสีซอ
ครับ
สีซออู้อะนะทุกวันบางคนก็เป่าขลุ่ยหรืออะไรก็แล้วแต่แล้ววันหนึ่งเจ้าของเสียงนั้นน่ะ
ครับ ครับ
เขาเสียชีวิตลง เสียงนั้นน่ะมันกลายเป็นเสียงสยองเลยนะ
ครับ โอ้โห
จริง
น่ากลัวมากครับ
ถูกใช่คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ คุณตานะครับเคยเล่าให้ฟังว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาร้องเพลงเนี่ยกล่อมลูกเนี่ยโคตรเพราะเลยนะ
อืม
เออแบบสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีเทปหรือไม่มีซีดีหรือไม่มีเพลงไม่มีอะไรทั้งอย่างครับเปิดให
อ๋อครับ ครับ ก็เป็นแบบนี้ครับอื
้ ลูก เออเออ
ม
ใช่เขาได้มีการกล่อมเด็กแบบเนี้ยเป็นซิงเกิลของเขา <laughs> ตามสไตล์ของเขาแล้วก็ถูกถ่ายทอดมาเรื่อยๆแล้วแต่ว่าใครบ้านใครจะกล่อมเพราะไม่เพราะแต่พอบ้านหลังนั้นคนที่กล่อมลูกเนี่ย
ครับ
ตายอ่ะเสียชีวิตลงอ่ะเสียงการกล่อมลูกมันมาเว้ยพี
อืม
โอ้โหทั้งหมู่บ้านเนี่ยแบบ
โอ้โห
แทบจะปิดหน้าต่างปิดประตูนอนกันแทบไม่ทันอ่ะ
เพราะว่ามันถ้าคนร้องเขายังอยู่มันจะกลายเป็นเพลงบทเพลงที่ไพเราะมากเลยครับ
ถูก แต่นี่เขาไม่อยู่
แต่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วมันจะกลายเป็นบทเพลงสยองขวัญนะ
โอ้โหแล้วมองหน้ากันอ่ะอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรเงี้ยมาแล้วลูกจ๋า
โอ้
<laughs> เออโอเคแล้วครับพอน้องพีเล่าเรื่องนี้พี่ก็นึกถึงเรื่องที่พี่เคยได้ยินได้ฟังมาเหมือนกัน
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องพีแล้วก็
ครับผม
ขอบคุณมากที่มาช่วยพี่นะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับพี่
แล้วก็เดี๋ยวถ้าวันไหนนะมีเรื่องอะไรแบบนี้ทักมาหาพี่นะแต่ถ้าไม่ทัก
ครับตอนนี้กำลังเรียบเรียงเรื่องคุณตาอยู่ครับคุณตาเขากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วครับ
คุณตากลับมาอยู่ที่บ้านหมายความว่า
ที่ผมติดพี่ไว้เรื่องที่แล้วครับ
เออ
ครับคุณตาที่ผมบอกว่าแกเข้าโรงพยาบาล เป็นโรคแบบว่าไปต้องไปนอนโรงพยาบาลอยู่ครับ
เออเออ
แต่เริ่มรักษาแบบก็ไม่หายขาดหรอกครับแต่ก็กลับมากินยาอยู่บ้านได้นะครับ
อืม
ครับผมกำลังแบบว่าเรียบเรียงจดไว้ครับเพราะตอนแรกไม่ชอบจดครับแต่หลังๆผมจะชอบมาจดไว้เพราะว่า
ได้
ถ้าตาไม่ได้เล่าให้ฟังอีกเราก็ยังกลับมาอ่านอันนี้ได้ครับ
เออใช่ดีดีฮะก็เป็นการเตือนด้วยแล้วก็ถ้าเราหลุดพลาดตรงไหนเราจะได้ไม่หลงลืมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องพีขอบคุณมาก
ครับผม
แล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับทุกคนครับ